ชาวราศีมังกรฮะวาสนาเด่น 2 เรื่องพิเศษนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะมีเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องเด่นเรื่องแรกครับคือเรื่องความรักนะฮะหรือคู่ครองนะฮะหรือแฟนนะฮะหรือหุ้นส่วนนะครับหรือคนช่วยเหลือนะฮะบางคนเรียกว่าผู้ใหญ่เมตตาก็ยังได้นะฮะนี่จะว่ามีดาวพฤหัสโคจรเล็งอยู่นะครับเพื่อนๆครับดาวพฤหัสดวงเนี้ย มันเป็นดาวที่เด่นนะครับในเรื่องต่างๆอย่างที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราจะเห็นรูปธรรมในเรื่องใดบ้างช่วงนี้ถ้าสมมติใครที่มีแฟนนะฮะผม พูดกรณีที่มีแฟนก่อนนะครับช่วงนี้จะคาดหวังให้แฟนทำอะไรให้อ่ะมีโอกาสได้อยู่นะหรือบางที อยากให้แฟนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมก็มีโอกาสสำเร็จหรือบางทีอยากให้แฟนซื้อของบางอย่างให้ก็อาจจะพูดคุยโน้มน้าวใจหน่อยออดอ้อนหน่อยอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะฮะในกรณีที่ใครที่สามารถคุยเรื่องพวกนี้ได้นะฮะเพราะว่าบางบ้าน คือใช้เงินคนละกระเป๋ากันนะฮะแต่ถ้าในช่วงนี้เราอยากให้ช่วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือ อยากให้เป็นที่ปรึกษานะครับซึ่งบางทีเขาอาจจะมีมุมมอง ในการปรึกษาหรือคุยแล้วได้ประโยชน์ในสิ่งที่เขาเอ่ยปากมานะครับ เรื่องบางเรื่องเขาอาจจะไม่รู้ เรื่องงานที่เราอึดอัดติดขัดไม่สบายใจเรื่องคนเรื่องอะไรก็ตามนะบางทีเราไปเล่าไประบาย แล้วแฟนอาจจะมีมุมมองที่ทำให้เรา มีความสุขขึ้น หรือมีทางแก้ทางออกของปัญหาบ้างขึ้นนะฮะมันอยู่ที่ว่ามุมมองและความสัมพันธ์ของแฟนเราหรือแต่ละครอบครัวนั้นก็จะมีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันถูกไหมครับแต่สิ่งที่เหมือนกันอย่างนึงคือมันจะมีโชคลาภนะหรือว่ามีความสำเร็จนะครับใน เรื่องเกี่ยวกับแฟนที่จะช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือบางทีอยากให้ เข้าไปแก้เรื่องอะไรแทนเราได้นะครับ เผื่อว่าบางคนใช้งานหรือวานให้ช่วย ไปทำเรื่องสำคัญสำคัญแทนเรานะครับก็จะสำเร็จนะฮะก็เรียกว่าหรือบางคนแบบโสดอยู่นะ แล้ว ช่วงนี้ อยากคุยอยากใกล้ชิดกับใครสักคนหนึ่งนะครับก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการพูดคุยเป็นช่วงที่เหมาะกับการเจรจาเป็นช่วงที่เหมาะกับการ ผมเรียกว่า สร้างโอกาสนะครับให้เขาทำอะไรที่เราต้องการให้ก็จะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะครับนี่คือวาสนาอะไรที่เกี่ยวกับความรักนะฮะบางทีจะสนิทกันมากกว่าเดิมก็ได้ หรือจะมีโอกาสที่จะใกล้ชิดหรือว่ามีการนัดหมายอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราคาดหวังเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักบ้างนะบางคนมีหุ้นส่วนนะครับก็เหมาะกับการคุยตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ วางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันจับมือกัน หรือบางทีจะไปหาคู่ค้าคู่เจรจานะฮะมันก็มีโอกาสที่ จะมีความคืบหน้าด้านบวกนะครับด้านดีนะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของแฟน หรือคนที่เรากำลังชอบ หรือหุ้นส่วนต่างๆบางทีผู้ใหญ่เมตตาก็แปลว่าช่วงนี้ถ้าเราต้องการให้ผู้ใหญ่ ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือเมตตา ให้ ทำอะไรหรือช่วยเหลือบางอย่างเราได้นะฮะก็คุยกับผู้ใหญ่เอานะฮะบางครั้งอยากให้ท่าน ทำอะไรให้ซื้ออะไรให้หรือแม้แต่จะแนะนำบางอย่างให้นะครับ มันแล้วแต่ความสัมพันธ์ของเรากับหัวหน้าด้วยแต่ มุมมองในช่วงนี้เดือนนี้ ผู้ใหญ่ให้คุณให้โชคให้ลาภหรือให้คำปรึกษาหรือแก้ปัญหาบางเรื่องให้นะครับแก้ปัญหาบางอย่างให้เราได้ก็ถือว่าเด่นนะครับทีนี้วาสนาเรื่องที่2นะฮะ คือเรื่องงานครับเพื่อนๆลองนึกภาพนะครับดาวการงานของเราคือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์โคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดีเด่นมาก ดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวอาทิตย์เรียกว่าดาวคู่สมพลผลงานต่างๆถือว่าน่าพอใจ ผู้ใหญ่ยังเมตตาหรือแม้แต่ผลงาน ในการแก้ปัญหาของเราจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ไม่พอ ดาวศุกร์คือดาวการงานโคจรอยู่คู่กับดาวพุธ เขาเรียกว่าดาวพุธดาวศุกร์เป็นคู่ดาวที่สามารถพูดคุยแล้วโน้มน้าวใจคนได้ หรือแม้แต่ ยื่นเอกสารสำคัญสำคัญมีเกณฑ์สำเร็จ เผื่อเพื่อนๆต้องการจะยื่นเอกสาร หรือยื่นผลงานหรือจะคุยเรื่องส่วนตัวนะครับอยากให้ท่านช่วย อยากให้ คนรอบข้างไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่อย่างเดียวนะครับเพื่อนครับยังเป็นคนทั่วไปด้วยนะฮะเหมือนกับว่าถ้าเราทำการค้า และเราพูดคุยกับ ลูกค้าคู่ค้าคู่เจรจานะฮะเขาจะเชื่อเรานะฮะไม่ใช่แบบเชื่อฟังนะแต่สิ่งที่เราพูดคุยเนี่ยมันมีน้ำหนักในการที่จะทำให้เขาตัดสินใจ ซื้อหรือใช้บริการในงานหรือในธุรกิจของเรานะครับมันก็จะง่ายขึ้นหรือบางที เผื่อเพื่อนๆจะไปต่อรองนะฮะ ต่อรองสินค้าต่อรองผลประโยชน์นะครับต่อรองธุรกิจต่างๆนะฮะธุรกิจธุรกรรมต่างๆก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเพื่อนครับ บางทีถ้าเราเห็นดาวลักษณะแบบนี้ในเรื่องของการทำเอกสารถูกไหมครับ แล้วเราต้องการจะกู้ยืมนะครับ หรือจะทำเรื่องขอสินเชื่อ หรือจะ หา วิธีนะฮะที่จะทำบัตรต่างๆทำสัญญาต่างๆนะฮะหรือว่าจะทำนิติกรรมทำธุรกรรมต่างๆดาวในเรื่องงานในเรื่องต่างๆเหล่านี้ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะฮะเห็นไหมครับจังหวะดาวมันดี มันมองได้อย่างหนึ่งว่า ทำงานเชิงรุกได้ ทำในสิ่งที่เราต้องการทำในช่วงนี้ได้ แล้วก็มีโอกาสที่โอกาสใหม่ๆนะฮะมันจะมีผู้ใหญ่แบบเชื่อถือเชื่อใจนะ บางทีในช่วงนี้เพื่อนๆเตรียมตัวเดือนพฤศจิกายนน่าจะได้รับคำสั่งพิเศษ น่าจะได้รับโอกาสพิเศษ เรียกว่ามีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่ ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะอย่าเพิ่งมองว่างานมันเยอะงานก็เยอะอยู่แล้วงานมันก็เครียดไปใหญ่เลย บางทีเครดิตต่างๆหรือว่าผลงานต่างๆมันพอกพูนขึ้น มันก็มีโอกาสจะปรับฐานเรื่องของตำแหน่งเรื่องของเงินเดือนเรื่องของเครดิตเรื่องของ ในอนาคตนะฮะถ้าจะต้องได้รับการถูกเลือก ไปเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญหน้าที่สำคัญสำคัญหรือได้เงินสำคัญสำคัญบางทีท่านจะเลือกเรานะฮะฉะนั้นอะไรที่ทำ ในช่วงเดือนนี้นะครับมันจะส่งผลหรือยังผลในระยะยาวได้ เราก็เต็มที่กับงานนะครับมีคนจับจ้องจับตา หรือแม้แต่จับผิดก็มีแต่อย่างน้อยผลงานต่างๆในช่วงเดือนนี้ถือว่าน่าพอใจนะครับนำซ้ำผมวงเล็บนิดนึงครับ มันมีดาวโชคลาภด้วยนะฮะ ดาวอังคารโคจรตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในตำแหน่งลาภโชคลาภ มีโอกาสที่ มีโชคฟลุก มีโอกาสที่ ช่วงนี้จะได้ทำอะไรที่แบบสนุกนะฮะดาวอังคารเป็นดาวโชคลาภฉะนั้นดาวอังคารคือเทพแห่งความเหนื่อยนะฮะแสดงว่าช่วงนี้ยิ่งเหนื่อยยิ่งรุ่ง หรือแต่ไม่ใช่แบบเหนื่อยสายเอ็นแทบขาดนะฮะมันก็ต้องมี limit นะครับแต่ว่าถ้ามีกิจกรรมทำอะไรหลากหลายอย่าง ผลลัพธ์ต่างๆมันจะประสบความสำเร็จ ผลลัพธ์เป็นเรื่องของผลงานเงินทอง โอกาสใหม่ๆคนทาบทามผู้ใหญ่เมตตานะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นข้อดีนะฮะที่เห็นและเด่นชัดคือช่วงนี้มีคนช่วยเหลือในยามที่เราลำบาก หรือมีคนให้คำปรึกษาชี้แนะชี้นำชี้ทางหรือส่องสปอตไลท์ ให้เรา มีความสำเร็จในสิ่งที่เรากำลังแก้เรากำลังลุ้นเรากำลังปั้นเรากำลังจัดการนะครับในช่วงขวบเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยแต่คุ้มค่ามากนะครับ ขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ